อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่กดติดตามช่องเป้รถสวยนะเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยจะขายรถราคานะครับแสนกว่าบาทนะครับไปถึง สองแสนกว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจรถประมาณนี้ให้กดติดตามผมไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะผมมี dmax สี่ประตูนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าดูช่วงลมช่วงล่างเป็นไงเห็นไหมครับไม่มีสนิมนะสวยปิ๊งเลยฟังเสียงเห็นไหมครับเสียงบางๆเลยนะรถคันนี้ รถไม่มีชนหนักแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องพวกนี้เห็นไหมเสียงบางนะครับถ้าคนฟังเป็นก็จะรู้เลยข้างหลังมีกันชนนะครับ ทะบงทะเบียนมีนะครับเดี๋ยวใส่ให้นะพอดีผมถอดออกไปอ่าฟังเสียงเปิดดูข้างในหน่อยเป็นไงบ้างหลังกระบะเป็นไงเห็นไหมครับรอยพวกนั้นตอนนี้ออกแล้วนะครับ ผมเพิ่งขัดตอนนี้รีบถ่ายอ่าดูเม็ดกระดุมตรงนี้เห็นไหมครับ เม็ดกระดุมตรงนี้ต้องอยู่นะถ้ารถไม่โดนหนักนะครับขอบซอกต่างๆไม่มีสนิมนะครับเห็นไหมกระดุมฝั่งนี้ก็มีอ่านี่คือเทคนิคการดูนะครับลองไปดูกัน อ่าเดี๋ยวไปดูรอบคันต่อรอบคันเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ รถถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ตัวถังอ่าฟังเสียงนะครับผมเลาะผมเคาะให้ฟังรอบคันนะ เห็นไหม อ่ามาดูฝั่งกระโปรงข้างหน้าบ้างนะ กระจงกระจังสวยครับคันนี้เต็มที่ก็มีแค่สะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆครับไม่มีชนหนักหรือแผลใหญ่ๆแน่นอนอ่าเดี๋ยวเราไปดูหลังคาบ้างมีสนิมมีอะไรหรือเปล่าจอดกลางแดดมาไหมอ่าดูขอบตรงนี้นะครับ ถ้าจอดกลางกลางแจ้งเนี่ยตากฝนทุกวันมันจะเป็นสนิมนะครับตรงนี้ เห็นไหม หลังคาสวยครับต่อไปเรามาดูภายในบ้าง ภายในคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับแล้วเกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ เห็นไหมสำหรับคนที่ไม่อยากเหยียบคลัตช์นะครับผู้หญิงก็ขับได้นะไม่ต้องเหยียบคลัตช์ เห็นไหมพรมใต้ล่างสะอาดดีนะครับอ่าเกียร์ออโต้โรงงานตัวนี้นะหน้าจอก็มีนะครับแอร์เย็นปกติไม่ต้องห่วงครับผมเช็คมาหมดแล้ว แผงประตูเป็นไงเห็นไหมครับ ไม่มีแตกหักนะแผงประตูสวยๆเลยเป็นสี่ประตูขึ้นลงสะดวกนะครับอ่าเบาะเป็นกำมะหยี่โรงงาน รถถือว่าสะอาดมากนะครับ หลังคาด้านในเป็นไงบ้างเห็นไหมครับ รถสะอาดดี อ่าแผงประตูด้านหลัง เห็นไหมครับต่อไปเรามาดูโครงสร้างรถกันบ้างนะครับดูโครงสร้างก็มาดูเม็ดอาร์คพวกนี้นะถ้ารถชนหนักเนี่ยช่างสีเขาจะโป๊ทับหมดเลยนะที่ผมชี้นะครับเขาเรียกเม็ดอาร์คนะตัวนี้เห็นไหมอยู่ครบครับไม่ต้องห่วงผมดูมาหมดแล้ว อ่าดูก็ต้องดูให้ครบสี่ด้านนะครับตัวพวกนี้เพราะมันสำคัญมากนะครับเรื่องโครงสร้างรถเนี่ย เห็นไหมอยู่ครบหมดครับ ทุกคันทุกคลิปผมก็จะให้ดูแบบนี้ครับต้องดูซอกต่างๆประกอบไปด้วยนะเห็นไหมครับ ขอบสันต่างๆต้องตรงนะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับมันแสดงว่ารถไม่เคยชนหนักอ่ามาดูฝั่งนี้บ้าง แกะให้ดูทุกฝั่งครับเห็นไหม มันก็จะมีอย่างนี้นะครับจุดเม็ดๆเนี่ยครับแบบนี้นะเขาเรียกเม็ดอาร์คนะเราต้องดูนะครับสำคัญมากๆแล้วก็ซอกต่างๆดูควบคู่กันไปนะครับที่ผมชี้นะครับ เห็นไหมสติกเกอร์พวกนี้ติดมาจากโรงงานนะครับ ต้องอยู่นะสำคัญมากนะครับ ต้องดูด้วยเสาเสาเป็นไงเห็นไหมครับ อยู่ครบหมด มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่าด้านหลังก็ต้องเปิดดูนะครับ เห็นไหมด้านหลังเม็ดอาร์คก็มีเหมือนกันนะครับอ่าผมจะเปิดดูให้หมดเลยนะ อ่าลองดูตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้ใกล้ๆนะครับ อยู่ครบหมดครับ ซอกต่างๆสวยเห็นไหม ไม่มีสนิมนะครับ อ่าเป็นไงเห็นไหมครับเหลี่ยมสันต่างๆ เส้นตรงๆนะครับ ผมจะให้ดูพวกนี้นะ อ่าอยู่ครบหมดครับ ต่อไปเรามาดู ห้องเครื่องกันมาห้องเครื่องนี้ก็บอกได้นะครับ บอกได้เลยว่ารถชนมาหรือเปล่านะครับ เราต้องดูคานหน้าก่อนเลยครับ เปิดห้องเครื่องมาเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่คานหน้าก่อนเลย คานหน้านี่สำคัญมากเพราะรถชนมันโดนที่คานหน้าก่อนครับ เพจต้องเรียบเนียนนะ ถ้าเพจยับแปลว่าโดนนะครับ รอยพวกนี้ดีมากนะครับที่มีเพราะว่า ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอตัวขอบยางเมื่อกี้ครับมันเสียดสีทุกวันนะเป็นสิบสิบปีนะครับ มันต้องเป็นรอยแบบนี้เลย ถ้าเกิดตรงนี้เลี่ยมเนี่ยแปลว่าเขาทำสีมาใหม่นะครับ ให้สังเกตดีๆ เห็นไหมสีก็จะเป็นกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะครับ ห้องเครื่อง อันนี้ถือว่าเดิมสนิทเลยนะ อ่าดูที่ผมชี้นะครับ เนี่ยตัวถังแบบนี้คือเดิมสนิท ไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนักเลยครับ ถ้าเจอตัวถังแบบนี้นะ ถือว่าสวยมากนะครับ อ่าฝากระโปรงเป็นไงบ้างเห็นนะสติกเกอร์เดิมอะไรต่างๆ ต้องอยู่นะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ก็มีเห็นไหม อ่าตรงนี้คือเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เราต้องดูนะว่ารถมันชนหนักมาหรือเปล่า อ่าต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์บ้างนะครับ เครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องกันมีเยอะมีอะไรมาไหม เห็นไหมครับ แห้งสนิทเลยนะเครื่องเห็นไหมครับ ที่ผมชี้นะลองดูเนี่ยมันชอบเยิ้มหน้าเครื่องตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับคันนี้ถือว่าแห้งสนิทมากๆ รถถือว่าสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ ถ้าใครชอบเกียร์ออโต้นะ ผมบอกให้มาได้เลยครับ ไม่ผิดหวัง คันนี้สวยมากๆนะ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ Common Rail เป็น สี่ ประตูนะครับ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้จากโรงงานด้วย สภาพสวยๆแบบนี้เลย ผมขายอยู่แค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้น ใครชอบนะครับที่โทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี